เปิดตัว RedMagic 8S Pro เกมมิ่งโฟน วันที่ 5 กรกฎาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon 8+ Gen 2 ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ RedMagic 8S Pro เกมมิ่งโฟน รุ่นใหม่เตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ครับ ล่าสุดทางนูเบียก็ได้ปล่อยทีเซอร์ยืนยันแล้วว่า RedMagic 8S Pro จะเปิดตัวที่จีนในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้จริงครับ โดยในภาพทีเซอร์จะเป็นเสือไซบอร์กที่แสดงถึงความดุดันและแข็งแกร่ง พร้อมตัวเลข 8S พร้อมข้อความวิวัฒนาการพลังงานสูงระดับ e-sport เรือธง RedMagic 8S Pro สำหรับจุดเด่นของ RedMagic 8S Pro ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 2 รุ่นอัปเกรดที่ก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่าทำคะแนน AnTuTu ไปสูงถึง 1,704,113 คะแนนครับ พร้อมกันนี้ยังมีสเปคอื่นที่ทำให้ประหลาดใจอยู่ครบตามนี้เลยครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด 6.8 นิ้ว คิดเป็นสัดส่วนการแสดงผล 93.7% ต่อหน้าจอ มีค่า refresh rate 120 Hz พร้อม touch sampling rate 960 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Plus Gen 2 ให้แรมมาที่ 16 กิก ส่วนรอมให้มาที่1 เทราไบต์บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ให้กล้องหน้าใต้จอความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่จัดเต็มถึง 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ